สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พี่น้อง
โอ้โห
เราอยู่ในรั้วโรงเรียนนานาชาติสยามนะคะวันนี
จอดใส่หลังเหรอ้
มาดูโรงเรียนพี่ลิตาค่ะ
มาดูโรงเรียนพี่ลิตะค่ะ
เขาปิดเทอมแต่นัดกับครู่ไว้บ่
โอ้โหเราก็จอดรอก็ได้
เออได้ก็คู่ไว้
จอดตั้งไหนแล้วนะเขาเนาะ
ใช่ใช่เขาปิดเทอมอยู่ใช่
เออ นี่นะคะ ตอนนี้โรงเรียนปิดเทอมอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปหา
โอ้ใหญ่จังเลยนาริตะเพื่อนเยอะเลยนะลูก
คุณครูนะคะ
แล้ว
มันมีของเล่นเยอะเลยนะ
ดีใจจังเลย
ป้ากับลุงก็มาอยู่ด้วย
ดีใจจังเลยจะได้มาส่งหลานทุกวันเลย
น้องเกียวก็มาอยู่ด้วย เดี๋ยวลูก
เดี๋ยวเรารอแม่จ๋าก่อนนะ
เดี๋ยววันหยุดเราค่อยกลับบ้านไปเล่นก็ได้เดี๋ยวลุงจะพากลับทุกอาทิตย์แหละ
ใช่ โรงเรียนพี่ลิตาใกล้ดรีมเวิลด์นะคะ
วันศุกร์เราก็กลับไปเลย
โรงเรียนพี่ลิตาใกล้ดรีมเวิลด์มีเซเว่น
ถ้ากลับไปแล้วเราก็ไปเล่น
ลงไปหาย่าไหม
วิวเดอร์
เดี๋ยวลุงจะพากลับเดือนละครั้งกลับไปเล่นบ้านแล้ววันหยุดแล้วก็กลับ
อ๋อ ใช่ ใช่ ไปแอนก็ไปด้วยมาด้วยค่ะ
เราก็ไปเล่นของเด็ก
ใช่
ลุงก็ไปหาย่านะย่าเราไปหาเดี๋ยวนะ
ฮะ
ไปหาย่าสักกันนะ
มันเด็กแล้วลูกให้แม่มา
นั่นเรียกว่าเออเดี๋ยวกันนะเราไปมาตัว
เขาในรถบอกเขา
เดี๋ยว
อ่าพอดีจะมาสมัคร
ย่าเรามาถาม
สวัสดีครับ เอาน้องมา ครูเขาจะบอกมาแล้ว
เออ
ถ้าเป็นคนอื่น
นี่นะคะ
ไม่ก็คือถ้าเป็นคนอื่นเขาก็จะไม่มาจอดแบบนี้ไงเออ
เขาจะเอาไปให้เขาเลย
แม่เขาจะคุยกับครูไว้แล้วไหม
น
ใช่ใช่
ี่ โรงเรียนนาริตะทำไมสวยจังเลยล่ะลูก
โรงเรียนนานาชาติสยามอิน้เตอ
เฮ ย
ให้ป้าเรียนด้วยได้ไหมคะ
ร์รังสิต คุณหาร
ขอเรียนด้วยได้ไหมคะล
แล้วไงเขามีจักูรยานให้ขี่ด้วย
ก
ป้าแอนมาเฝ้าหลานได้ไหมเนี่ยโอ้อยากมาเฝ้าหลานจังเลยมีจักรยานด้วย
เห็นไหม
เขาเข้าเอาไว้ให้ขี่รอบโรงเรียนค่ะลูก จักรยานเด็กหน่อย
โอ้ใหญ่จังเลย
ไป
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ